กับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมรวมทั้งพ่อพ่อแม่แม่ เพื่อน ที่ติดตามลาวสตาร์แล้วก็ฮานอย ทุกคนนะครับผม ฮานอยเมื่อวานกับลาวสตาร์อุ้ยขออภัย ไม่มานะครับ ไม่มาตัวเจาะเลย เมื่อวานนี้นัดกันหลุดจริงๆนะครับสำหรับ ลาวสตาร์81094ครับ81ผมมี6171นะเข้าไปแต้มเดียวนะครับ094บน แล้วก็ มีอะไรกิจ <coughs> มาแบบไหนเมื่อวานกิจเมื่อวาน76กับ31กาชาติ53 29เนี่ยนัดกันหลุดหมดเลย พัฒนานะครับก็ออกไปที่อะไร25 23โอ้ นัดกันหมดเลยอะ <laughs> VIP 400เฮ้ยไม่ใช่ VIP ต้องอีก VIP 8908นะครับ มี18 28 19 29 ออก95ครับ ไม่ใช่ออก689นะครับ พิเศษออก095บน แล้วก็48นะครับอุ้ยเมื่อวานนี้หลุดแบบกระจุยเลยนะไม่มาสักตัวเป็นอะไรที่ สูตรเด่นไม่มาจริงๆ05 59ปกติ05 59นะครับ ปกติมาแค่เด่น9ไม่มี59นะครับมี93 105บน เข้าแค่นี้ <laughs> เข้าแค่นี้ เข้าแค่เด่นนะเมื่อวานอุ้ย บอกตามตรงว่ามึนมากนะครับออกเมื่อวานนี้ออกแบบว่าสูตรเด่นไม่เอาอะไรเลยสูตรเด่นไม่ยอมมาเลย เอาสูตรรองมาขึ้นแล้วก็ไปจับกับอีกตัวหนึ่งนะครับ วันเมื่อวานนี้ขอยอมรับยอมเขา <laughs> นะว่ากันไปนะครับวันนี้ ก็นอยลาวสตาร์โอ้ยมีลาวพัฒนาอีกนะครับ ก็ ดูข้อมูลกันไป ดีๆนะครับวันนี้เนาะ หลายแนวทางเลยเกิน สำหรับลาวสตาร์วันนี้เขาจะเด่นไปที่ตัวนี้นะครับ นะวันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่7แล้วนะวันที่7เดือน7อุ้ยเลขสวยนะครับ7768นะครับ นะก็ระวัง768นี่แหละ77เบิ้ลนะครับเบิ้ล77วันนี้ลาว กลัวลาวพัดยังเลย77แต่มันน่าจะอาจจะมี7อะไรประมาณนี้90นะครับก็จะมี9อะไรบ้าง 92 93 94 95ครับ94ไปแล้วนะ02 03 04 05 94ออกไปแล้วนะก็จับไปไว้แล้วไม่เป็นไร ตัด94ออกได้ไหมไม่น่าจะมาอีกอ่ะ94อ่ะ ก็ไม่เน้นกันแล้วกันแล้วก็ให้อีกชุดหนึ่งนะผมให้ชุดนี้ชุดกันเพราะว่าเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือ23นะครับก็ระวัง23ด้วยนะครับ90 23เขาเด่น4ตัวนี่แหละ90 23วันนี้น่าจะมีนะครับ90 23 90 23 45นะครับเลขวินนะวิน3ตัวเอา ตัวนี้วินนะครับวินเหมือนเลขตารางนั่นแหละ ผมให้แบบนี้นะครับน่าจะมีมานะ ให้วิน เลขในตารางเอา เนี่ยวินเผื่อจับถูก3ตัวกันนะครับก็จะมี เด่น9เด่น0เด่น2เด่น3แล้วก็ เด่น4เด่น5ครับ ตามนี้ครับ เด่น4เด่น5ตัวเลขมีแค่นี้1 2 3 4 5 6 6วินเอานะครับ3ตัววันนี้ผมขอเจาะ ไปที่395เม็ดเดียวครับ เนาะ395ชุดเด่นนะครับเจ้า3 9 5 9 3 9 5 9 4นี่ มันออกแล้วก็เบาๆก็ได้ หรือระวัง90 93 94 92นะครับแล้วก็04 03 02ครับชุดเด่นอันนี้จะวินได้เลยนะครับ เด่น4ตัวมี2มี3มี9มี0นะครับ ทีนี้มาดู ฮานอยนะครับ ฮานอยวันนี้ เอาคืนเมื่อวานนะครับ เอาคืนเมื่อวานก่อนวันนี้น่าจะมาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มันหลุดวันอีกวันมันจะต้องมา <laughs> เฉพาะกิจวันนี้01กาชาดวันนี้12พัฒนาวันนี้ พัฒนา45ครับ วันนี้ไม่ขอเจาะนะรอบนี้ ไม่เจาะดีกว่าเอา VIP ไปเลย VIP วันนี้เด่นไปที่ 89 ครับ 84 85 86 94 95 96 ครับ 3 ตัวนะครับ 594 94 94 95 86 ครับ พิเศษนะครับวันนี้พิเศษผมเจาะไปที่เด่น56 ครับก็จะมี 53 54 56 63 64 นะครับ 58 3 ตัวนะครับขอวางไปที่ 56เบิ้ลไหมเนี่ยเบิ้ลไหม เอา56นี่แหละ556เนาะเอาจับเบิ้ล556ไปเลยนะครับ556ก็ระวัง55ด้วยนะครับ เอา55กันไว้หน่อยก็ได้เอาชุดเด่นนะครับผมให้เด่นไปที่56นี่แหละ56 54 64ครับ วันนี้จับเบิ้ลไว้นะพิเศษชอบมาแบบนี้ก็556 <laughs> ทีนี้มาดูปกตินะครับ ปกติวันนี้ เขาเด่นไปที่67นะครับ61 62 65 68 71 72 75 78นะครับชุดเด่นนะ เด่นไปที่861ครับ ชุดเด่น2ตัว61 68 62 75 72 ครับตามนี้ สำหรับฮานอยนะครับผมเนาะวันนี้ก็ขอให้มานะครับ เจาะเลือกเจาะน้อยตัวอย่างเช่น VP ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าน่าจะมา สายเหนื่อยน่าจะได้นะครับวันนี้ รอคลิปลาวพัฒนาก็แล้วกันนะครับถัดจากนี้นะครับเดี๋ยวลง ลาวพัฒนาให้นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ